การเก็บหอมเงินแด่แการหาเงินนั่นอันเละง่ายว่าสั่งเพียงตั้งวนคขาวได้การหาเงินนั่นง่ายเดีอสิการเก็บหอมเงินงน,นั่นคะจ้องไปก่อเขาซ้ำเปลี่ยนจัาหน้นค่ะเนี่ยอนเปิดสังงาการหาเงินในทางเจ้าว่าเขากินจ้างเพื่นเข้าอยู่บ้านเมืองเพื่อนในเข้าเฮ็ดหาอะไรกูวันหาอะไรกูเหลือนจ่องใจคะกุ้ยกระบาการเก็บหอมเงินนั่นมางเดือนเข้าอ่ำเลยเหลือไว้อันมีเงินเหลือเก็บหนึ่งเหอนเหลือหนึ่งครึ่งเงินเดือนอันหาไรมา่น่ะพาเข้าวนว่าได้โผปากแล้วหนึ่งเศร้ากว้ยคะอันได้เจอเฮ็ดไรยอนเปิดสังญาในการเจป เขามากก่็ไล่เจรจาไงซัมปอมีเปอรอยู่เยอะเข้าวางหูเหรอว่ามันเจรจายกว่าเนิร์ลองสั่งหลายๆเพราะว่าไปถึงปลายเรือนมากนะเข้าเหตุการณ์ในหนึ่งก่อในหลอดเปล่งแดกมันไงไงว่าหนึ่งก่อในสั่งว่าเข้าหาเงินเลยหนึ่งหมื่นตีเอชุดมันนะยราก็สองเข้าซัมเก็บไว้เลยหนึ่งเดือนหลห้าพันอย่าว่าเดือนละห้าพันละมังก็ในรายเรือนสองหมื่นหนึ่งเดือนในห้าพันก็ย่อมเลยก่อนนะก็ไปสังงานไนการเจรจายนนั่นมังกอกมังเลยเขาว่าเต็กว่าเหรียญเรียนในห้างในื้างอําไร้วนว่าเต็ื มือกว่าได้วนวาตีกว่าดีดหลายๆก็นะกวยกะพอออกมานั่นของเตรียมตีนเต็มมือต้องออกมาแล้วนะอันไหนก็เท้าเซื้อใส่กว่ามันกอกมังเลยเหมือนเข้าลืมตัวไแน่ะเพราะว่าเข้ากว่าหันของอันแรกเป้นย่อมกายย่อมขันมันย้อนบนอันแรกเงินในสังคว่าเข้าอ่ำว้างแผนไว้เต็มไก่มือเข้าไหลเงินมาอย่างนั้นเพราะว่าเข้าอ่ำแจกออกไว้เงินเก็บของเข้าเอาไว้ตีหนึ่งทางกวยมานั่นเพราะว่าเข้าดังเงินเก็บได้ดังเงินเสื้อใส่มาไว้ป้องกันในเงินในเฮ้าเซื้อใส่กว่ามันพอเข้ามือไรไว่นวามัน เตะเสียงนำดอกเข้าสส่กว่าฟอกอิดปอกอดบอกรวยสองยนให้ในก้ยกาเข้าซ้ำาสยอยู่กุ้วันกุ้วันไหนตั้งลายลายอะไรตั้งหเนา่าหานั่นก็เพราะว่ามันถึงเสียงเดือนมาเขามันนักเลยก็มันบเบิงกันกัเหมือนจึงนเข้าอะไรเงินเดือนหนึ่งหม่ก็ตาเจอส่เท้านั้นก็อ่ำยอมสีห้าพันเนะเพราะว่ามันยอมสีห้าพัเหียงเนี่ยใก็ตั้งแต่าม,ม 4, า,ตามีกาเจอส่แทงลองกินลองย่ำตาเน่า,นาเดือนมาอันเด็ถึงนั่นเสียก็สั้งว่าเป็นก้นมีลุกมีล่างก็สูงเรียงลลกกกเเ้ยงหหาาน็็็บม เหมอแทงเหลือนป้วนเหลือนปีป้วนปีกว่าได้ดิก็เพอร์ซะนตไหนเข้าหลุมหมอพังสตีไว้เนาะลองการเสื้อสายนั่นะบ่าหาอะไรเงินมากก็เธาแจกบออกไว้เป็นเป็นกวนเป็นอันกวนเราเป็นเงินเสื้อสายกวนเราเป็นเงินเก็บเธาแจกเพไว้เป็นกวนเป็นอันะบ่าเข้าอ่ำเพชรจึงนั้นนเงินมันเติแจกพี่เจกบพ่อก็จํากี่จอาวงให้ก็เงินมันเต็มปอกขึ้นจอมค่ะนะสองสามีเผื่อเปลี่ยนเหมือนจังหนังคาเข้าวานะครับ ยอนบูวลาตัว้าวย่างเปลี่ยนเสื้อนันมากค่ะนะคนต่างก็ได้ความหู้เนาะก็อันนี้ยอนบูวลาขาวด่างหู้ด่างหันส่วนตัว้าวมาลรัดนีค่ะยอนบูวลาเหมือนด่างขาวก็ย่างเปลี่ยนเสื้อนันค่ะาะว่าเฮาอ่ำไรบ้างแผนใบดีๆให้เงินในเฮาไรมากก็มันใสกว่าดใสก่ะใสก่ะวันอีดวันออสซื้อกินซื้อย่ำเนี่ยมังปอกของอ่ำเคยกินเซต้าก็บูวลาเฮากว่าหันเนี่ยก็เออดูแลมันขายถูกมันขายโปรเนี่ยก็เออดูแลซื้อให้เนี่ mang ังอกซื้อมากไหวพติ็มหองเติมเพื่อไวก้ก็กินนําําตัน้นมันก็เปียดหลายก็มิปต,ตาวันมันในก็ค้าห้าสวนดุเมาสงะ